เปรี้ยววิตามินดี งอมมันเหมือนมะขามเปียกมะขามเปียกที่งอมอ่ะเนี่ย รสชาติมันนะเหมือนเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำเคี่ยวแล้วเราก็ใส่กระปุก เก็บไว้เป็นแทนมะขามเปียกเวลาทำกับข้าว ได้แล้วหนึ่งกระปุก น่าจะ3 โลได้อยู่ ถ้าเก็บจริงๆ ถ้าเราจะเอาเต็ม เก็บไปเรื่อยๆก็เต็มนะ เราล้าง สะอาดหมดละ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวกระชอนตัวห่างเนี่ยกรองนะคะ เพราะว่าเม็ดมันใหญ่มันไม่รอด แล้วเราก็ต้มน้ำสุกไว้ ตอนนี้เราก็มาบี้ลูกกุหลาบของเราก่อน เพราะว่าใช้เครื่องปั่นมันเหนียวมาก ก็ใช้วิธีบี้เอาอะ เพราะเขาจะข้นมาก เขาจะสุกงอม เดี๋ยวเม็ดเราก็ดูก่อนว่าเราจะทำอะไรต่อไปเม็ดเขา ตอนนี้เราบี้ ทั้งหมดก่อนนะคะ สรรพคุณทางยาเนี่ยก็จะ ช่วย ลด ท้องลดการอักเสบไม่ดังนั้นจึงเหมาะกับผิวหน้า ถ้าเราเอาไปทำ พวกครีมบำรุงพวกสิวอะไรพวกนี้ก็จะหายดี คุณประโยชน์เขามีเยอะมากมายจริงๆลดการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะช่วยให้ไตแข็งแรง วิตามินช่วยป้องกันวิตามินซีในผลกุหลาบเนี่ยจะช่วยป้องกันรักษาไข้หวัด บรรเทาการปวดศีรษะ เราจะไปทำแยมอะไรก็ได้ ถ้าตัวเนี้ยนะคะ ลดคอเลสเตอรอล มีวิตามินซี บี วิตามิน B3 วิตามิน B คอมเพล็กซ์ วิตามินดี วิตามิน E น้ำตาลฟรุกโตส ฟักโตส กรดซิตริก กรดมาลิก สังกะสี เหล็ก โพแทสเซียม แมกนีเซียม มี มากถึง 20 มากถึงส้ม 20 เท่าเลย เยอะมากเลย ทำการบี้จนหมดนะคะ แล้วก็มากรอง เดี๋ยวเรามาดูต่อไป แล้วมันจะเข้าไปช่วยในการดูดการระบบการดูด ขับจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคโดยเซลล์เม็ดเลือดขาว เนื่องจากการกระตุ้นที่แข็งแรงของเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ย มันจะไปสร้างมากกว่าไปสร้างให้เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ย มีการป้องกันโรคที่ดีขึ้นโรคหอบหืดเนี่ย โรคทางเดินหายใจ ให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม วิตามิน แล้วก็ลดคอเลสเตอรอล ลดคอเลสเตอรอล ด้วยจากที่ว่ามันมี ความสมบูรณ์ของฟลาโวนอยด์ในองค์ประกอบอะ มันจึงจะไปขยายหลอดเลือดและก็กำจัดจุดโฟกัสของการอักเสบ วิตามินซีในปริมาณที่เหมาะสมทำให้ร่างกายเราสามารถฟื้นฟูคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่น ความมั่นคงของ หลอดเลือด สร้างจิตใจและร่างกายเสริมสร้าง มัน โอ้ยมันเยอะมากเลยสรรพคุณมันเยอะมากจริงเลยขับปัสสาวะเนี่ย ย่อยอาหาร เนี่ยดังนั้นเดี๋ยวเนี่ย เราทำได้ ละเอียดดีละเราก็จะมาคั้นคุณประโยชน์มันเยอะจริงๆพออ่านแล้วแบบ ชอบมากนี่น้ำเราต้มอุ่นแล้วนะคะร้อนเลยล่ะ แล้วก็เราก็จะมา เอาช่วยในการที่ เอามัน ตัวเนื้อกุหลาบ ให้มันออกเพราะว่ามันข้น เนี่ย เราก็กรองด้วย เพราะถ้าเราเอาตัวเนี้ย มันจะไม่สามารถกรอง แบบออกได้เลยเพราะมันข้นมากเอาเนื้อเขาออกแล้วก็เอากากทิ้งส่วนจะเหลือเม็ดเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราจะใช้เม็ดทำอะไรได้ต่อไป เนี่ยนะคะ กรองเอาให้เนื้อให้ออกมากที่สุด โอเคขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด โอเคแล้วเดี๋ยวก็จะไปเคี่ยวเราก็คั้น เอากากมันออกอย่างละเอียดที่สุดนะคะเพราะว่าเรากรองตอนแรกเรากรองแบบห่างก่อนตอนหลัง มากรองใช้ตะกระชอนอะแบบถี่ เพื่อเราจะกรองเอาไอ้ตัวเม็ด ตัวขนที่มันติดกับ เม็ดลูกกุหลาบอะมันจะทำให้คันคอดังนั้นเรากรอง สองรอบรอบแรกอะเป็นแบบตะแกรงถี่ตะแกรงห่างแล้วมารอบสองเนี่ยเราเห็นว่าน้ำอะมันมีเม็ดอยู่ ก็เลยต้องกรองให้มันละเอียดขึ้นอันนี้เรากวนไปได้ สักระยะหนึ่งสีมันก็จะเปลี่ยนนะไอตัวเนี้ยอันเนี้ยยังไม่ได้ต้มไม่ได้ทำการต้ม มันจะเป็นสีส้มสวยสีของลูกกุหลาบแต่ตัวเนี้ยมันโดนความร้อนสีมันจะเข้มขึ้น เพราะเรากวนมาได้สักประมาณ1 ชั่วโมงละเดี๋ยวเราจะกวนทั้งสองหม้อเนี่ย ให้มันแห้ง จนแบบ น้ำคือให้น้ำมันระเหยให้มากที่สุดอะ ให้พอเอาใส่ โหลได้แต่ไม่ถึงกับเหนียวจนแบบตักขึ้นมาแล้วเป็นก้อน ถ้าอย่างนั้นมันจะเวลาจะใช้ก็ลำบาก เนี่ยเราก็จะกวนใช้ไฟอยู่ที่4เลข4คือไฟกลาง กลางค่อนไปทางอ่อน เราทำเทียบเคียงกับมะขามเปียก เนี่ยค่ะ วิตามินซีสูงมาก ลูกกุหลาบ ลูกกุหลาบป่า rose hip ใช้ทำเซรั่ม ใช้ทำชา ถ้าทำเซรั่มหรือครีมเนี้ย เราก็จะปั่น เราจะไม่ใช้วิธีคั้น เราจะปั่นเพื่อให้เม็ดมันแตก น้ำมันลูกกุหลาบมันออก แต่อันนี้เราไม่ต้องการ เราต้องการเอาเนื้อ เราไม่ต้องการเอาเม็ด เพราะว่าเอาความเปรี้ยวของเนื้อ ก็ไม่ได้ปั่น ใช้คั้นมือใช้บี้ เพราะมันงอมมาก สุกงอม โอเค เราจะเคี่ยวต่อไปนะคะ จนมันข้น ตัวนี้ 1 ชั่วโมง ตัวนี้กวน 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจาก 2 หม้อเนี่ย เราจะเอาผสมกันละ ให้มันเป็นหม้อเดียว จะได้กวนหม้อเดียวกัน เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่รวมกันนะกัน เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกวนต่อไป เอาละจ้า น้ำลูกกุหลาบ น้ำลูกกุหลาบป่าของเราที่เคี่ยวมานะ จาก 2 หม้อเหลือหม้อเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ข้น จะได้ที่ละ ทีนี้เราก็มาทำการฆ่าเชื้อตัวขวดโหลนะ พาสเจอร์ไรซ์ เพื่อให้เขาเก็บไว้ได้นานๆ เนี่ย เราก็ใช้ไอของน้ำที่เคี่ยวเนี่ยนะคะ ใช้ค่าความร้อน ไอความร้อนของเขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้หมดเลยนะคะ ขวดโหลที่เราเตรียมไว้ ถ้ามันเหลือก็ไม่เป็นไร แต่เราทำเตรียมไว้เนี่ย ทั้งหมด 8 อันนี้ใหญ่สุด 8 โหล 8 ขวด ทั้งหมดจาก 2 หม้อ ได้น้ำ 2 หม้อ เราใช้น้ำ 1 ลิตร ก็เหลือหม้อเดียว น้ำ 1 ลิตรกับลูกกุหลาบป่า 2 กิโลครึ่ง ใช้น้ำกับลูกกุหลาบป่านะ คั้น ไม่ได้ใส่อะไรเลย เกลือก็ไม่ใส่ เราเอาธรรมชาติล้วนๆ เนี่ย อันนี้คือโหลสุดท้ายละ โหลสุดท้ายเราทำทั้งหมด 8 โหล ก็น่าจะพออยู่ มันข้นได้ที่ละ ความร้อน ค่า เราทำเป็นพาสเจอร์ไรซ์ก็จะเก็บไว้ได้นาน เดี๋ยวจะทำการบรรจุใส่ขวดโหลเพื่อเก็บไว้ ใช้ไฟอ่อนเพราะเขากระเด็น เก็บไว้ ใช้ปรุงอาหารไทยเราแทนมะขามเปียก เกี่ยวกับเมนูมะขามเปียกได้หมดนะ ผัดไทย แกงส้มเนี่ย ใช้ร้อนๆนี่เลยแล้วเราปิดฝาเลย ตอนแรกทำกงฟิตู รอให้มันเย็นแล้วปิดฝาเนาะปรากฏว่าเก็บได้ไม่ประมาณเดือนนึง ราขึ้น ขาวเลย ทีนี้ทาง เอาไว้ให้คนรู้จักฝรั่ง เขาก็บอกว่าพอเขาเห็นเขาก็เก็บไว้ เขาก็ราขึ้นเหมือนกันเขาบอกเธอทำเยอะไหม บอกว่าก็เยอะอยู่แกบอกว่า แล้วทำตอนขั้นตอนน่ะ เธอทำยังไงก็เลยบอกเขาอธิบายเขา อธิบายเป็นก็เนาะเขาภาษาฝรั่งเศสแหละแต่ก็เขาก็โอเคเขาเข้าใจเพราะว่าเราไม่ได้ เก่งภาษาเขาก็แปลเอาเนาะเราก็พูดไปเขาบอกเธอทำผิดขั้นตอนละ เพราะว่าอย่างเงี้ย คือ มัน รามันจะขึ้นง่าย ต้องพาสเจอร์ไรซ์ทำให้มันร้อนปิดฝาตอนร้อนเลยไม่ต้องรอเย็น น้ำส้มที่เราคั้นเสร็จแล้วเนาะน้ำส้ม เนี่ย ลูกกุหลาบป่า หมดหม้อแล้วค่ะได้ทั้งหมด6 ขวด 6 ขวดโหล แล้วก็ทำการปิดฝา ได้ทำการพาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยละ ปิดฝาร้อนๆเลย ปิดให้สนิท ตัวขวดสุดท้ายเนี่ยโหลสุดท้ายเนี่ยข้นมากเลยเพราะมันก้นหม้อ อย่างเงี้ยดีตัวเนี้ยจะเก็บไว้ในนาน เพราะมันแห้งดีเนี่ย ทำการปิดฝาให้สนิท ไม่ให้อากาศเข้า นี่ก็เขียน วันที่ไว้ว่าเราทำตั้งแต่เมื่อไหร่ จะได้รู้ นานแค่ไหน เก็บได้นานแค่ไหน ร้อนๆอยู่เลย นี่ค่ะ สีสวยอยู่เนาะ คุณประโยชน์ของลูกกุหลาบป่าหาดูได้ในเน็ตเยอะมาก สารต้านอนุมูลอิสระฟลาโวนอยด์ วิตามินซีวิตามิน B3 แมกนีเซียมโพแทสเซียม ลดคอเลสเตอรอลบำรุงหัวใจไตแข็งแรงโห ลดอักเสบถ้าไปทำครีมทาหน้าก็จะแก้สิวอักเสบ เขาจะช่วยลดในการอักเสบของผิวหนังบำรุงผิวพรรณน่ะดีมากเลย ชาทำชาก็ได้ ไขข้ออักเสบ คุณประโยชน์นี่มากมายเหลือคณานับจริงๆ ไปดูในอินเทอร์เน็ตโอ้โห search ดูเยอะมาก เกี่ยวกับขับปัสสาวะ เกี่ยวกับคือสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ย ฟลาโวนอยด์วิตามินซีเนี่ยก็คือคุณประโยชน์ที่อย่างอื่นเขามีเนี่ยตัวเนี้ย มันก็จะมาอยู่ในนี่ ในตัวลูกกุหลาบทั้งหลายเนี่ยค่ะ2.5 โลนะคะ ได้6กระปุกเข้มข้นมาก โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เราได้เอาไว้ใช้ปรุงอาหาร ไว้ มีมะขามไม่ต้องมีมะขามเปียกเราก็ใช้ได้ค่ะ ไม่ค่อยได้ไปร้านเอเชียอาหารไทย เราก็ได้ตัวเนี้ยแทนมะขามเปียก ตัวไหนทำแทนกันได้ เราก็มาประยุกต์นะคะ อยู่ต่างแดน มันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเรา ดังนั้นเรามีอะไรเราก็เอามาใช้ประยุกต์ค่ะ แล้วเราจะอยู่ง่ายกินง่าย สบาย ไม่ซีเรียสเรื่องการกินการอยู่ อากาศก็ดี ช่วงนี้อากาศดี เดี๋ยวเราจะไปเก็บมาอีกค่ะ เอามาไว้ทำอะไรที่แบบมาทดแทนกัน ที่เราเอามาใช้คุณประโยชน์ หรือว่าทดแทน ในอาหารไทยตัวที่มันแทนกันได้อย่างอื่นเนี่ย ผลไม้อย่างอื่นหรือว่าผักอะไรเงี้ยที่มัน มาทำอาหารไทยอะไรเงี้ยเราก็จะมาประยุกต์ใช้กันค่ะ อยู่ยังไงอยู่อย่างไรให้ง่ายใช้ชีวิตได้ง่ายในต่างแดน ไม่ยากค่ะ ถ้าเรารู้จักปรับตัว กินอยู่ง่าย ปรับตัวสภาพอากาศการกินการอยู่มีของไทยแค่ ปรุงน้ำปรุงรสซอสซีอิ๊วน้ำปรุงน้ำปลาอะไรพวกนี้แล้วเราก็มาปรุงเอา วัตถุดิบบ้านเขา เนื้อผักอะไรเงี้ยที่แล้วเราก็ปรุงเป็นอาหารไทยได้ค่ะ สบายค่ะ สบายหายคิดถึงเมืองไทยไปอีกนาน เพราะเรามีอาหารไทยกิน มันก็ไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้หากินได้ทุกอย่าง แต่เราก็ พอที่จะกันความ หิวความอยากเขาเรียกความอยากเนาะหิวไม่ใช่เพราะอยากกิน โอเคค่ะ วันนี้ ได้ เอาไว้น้ำลูกกุหลาบป่า คั้นเคี่ยว ทำเหมือนมะขามเปียก เคี่ยวเก็บไว้กินนานๆต้มเคี่ยว น้ำแทนน้ำมะขามเปียกได้ทุกเมนูค่ะถ้าน้ำมะขามเปียกทำได้ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะมีคลิปดีๆจะมาแชร์แบ่งปันกันค่ะ ค่ะโชคดีนะคะ